ที่วัดแม่พระประจักษ์แห่งภูเขาคาแมวในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีพิธีมิซาหรือว่าปรงศพร่างคุณครูเจี๊ยบนะคะตามหลักศาสนาคริสต์ค่ะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงความคืบหน้าของคดีค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้และนั่นนำมาสู่ข้อเรียกร้องของทางครอบครัวนะคะตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะเรื่อยมาจนถึงวันนี้นะคะที่เกิดเหตุผ่านมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขอให้ตำรวจเร่งจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ก็ อยากให้จับคนร้ายได้ไวๆนะ เพราะว่ามันก็หลายวันละ มันยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเป็นคนสำคัญในครอบครัวมากกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงน้องหรือว่าที่บ้านนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะดูแลเอง
เพราะการสูญเสียแบบนี้มันไม่ใช่ เรื่องสนุกหรือเรื่องเล่นๆที่แบบใครจะมาวิ่งไล่ยิงกันแล้วสูญเสียไปแล้วปล่อยเงียบไปอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้อยากให้มันเงียบหายไปอะครับแต่วันนั้นที่เห็นที่ผมดูภาพตอนก่อนตอนแรกผมดูไม่ได้เลยนะ แต่หลังๆมันเริ่มมีออกมาให้เห็นบ่อยๆก็เห็น ก็รู้แล้วว่าเขาไม่ทันได้ตั้งตัวหรอกครับถ้าเขา ถ้าเขารู้เขาก็จะไม่อยู่ตรงนั้นแน่นอน